ผมใช้ไมค์ไร้สายของ Maono ดับเบิลยู เอ็ม หกสองศูนย์ เป็นไมค์ไร้สายที่สะดวกมาก เสียงดี แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไป จะทำ vlog วิดีโอ หรือจะบันทึกเสียงก็ได้นะครับ และที่สำคัญพอร์ตเสียบเป็น Type C สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iPhone สิบห้า ครับ ซึ่งมันดีมาก เดี๋ยวเราไปฟังเสียงตัวอย่างกันครับ ไมค์ไร้สายเสียงดีคุณภาพคุ้มราคา ไมค์ Maono ดับเบิลยู เอ็ม หกสองศูนย์ ตัวไมค์มาพร้อมกับการบันทึกเสียงที่คมชัด และสามารถลดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดี เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงกับไมค์ตัวนี้ ส่วนตัวผมดีไซน์เขาดีนะครับ แถมมาพร้อมกับกล่องเคส การใช้งานง่ายมากครับ เพียงแค่คุณเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่คุณต้องการ ก็สามารถใช้งานได้ทันที สรุปเลยก็คือไมค์ Maono ดับเบิลยู เอ็ม หกสองศูนย์ เป็นไมค์ไร้สายที่คุ้มค่า